จริงๆ
เฮ้ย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 
เขามาจริงๆโอ้ย
มา
มักเขาบ่เนี่ย
แอบมาก
เฮ้ย อันนี้อันไหนวะไม่เห็นเลย อันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้เอามาจากไหน ฮะมึงมาจากไหน
เออ
อันนี้มาจากไหนเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้นึกเดินผ่านไปไม่ใยดีเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใยดี
ลืมกันแล้วบ่ ว่าแต่กี้เป็นหยังกัน ลืมกันแล้วบ่ ว่าแต่กี้เคยคบกัน
เดี๋ยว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  รู้แล้วที่พี่โอถามไว้ตอนที่เปิดมาว่าเพลงนี้มีที่ไปที่มายังไงหนูรู้แล้วมันแต่งให้หนูนี่แหละ
อืม อืม
รู้แล้ว แต่งให้กู
ไม่เมื่อกี้ทำไมเดินผ่านแบบไม่ใยดีเลย
เอาก็ถ้าบอกว่ามามึงก็ไม่ตื่นเต้นสิเตะ
อ๋อจะเซอร์เพอร์
เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้เล่นอะไรไม่ออกเศร้า เห็นเขาเดินผ่านไปแบบไม่ใยดี ผมถามว่าพี่มางานนี้ด้วยเหรอเพราะไม่มีชื่อในพี่คะแนนมาไงเขาตอบไม่กูมาโปรโมทงานกู
อืมใช่ใช่ ใช่มีงานวันที่เท่าไหร่งานวันที่เท่าไหร่
วันที่4งานค่ายใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
4 กันยา
วันที่ 4 กันยายนนี้นะคะคอนเสิร์ตบ้านสิงห์มันม่วนเดย์นะคะใน Sound About Music นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะ
อันนี้คือ
อ่ะ
อันนี้คือ
เอามาให้ไง
มาให้ผมใช่ไหม
ใช่ไหม มันน่ารักไหม
เอียงนี่เอียงนี่ เอาเทียนั่นเอาเทียนั่น
มันเอาแท้
เอาเทียนั่น
เอาหายไปให้ทุกคนดู
โอ้โห มันก็นางไก่อยู่นะ
อันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดี
แล้วเขาจะเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ มึงก็เอาลงข้างล่างสิ
เออ เออ
อันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องเต๊ตระกูลตอนะคะกับบทเพลงใหม่นะคะขอให้ได้ จะหา10 ล้านวิวไป
เออ
100 ล้านทุกวันนี้มันทำยากมากเลย
เอาล้านวิวให้มันรอดก่อนเถอะ
<laughs> มันได้อยู่มันได้อยู่
ในช่วงแต่ก่อนมันต้องมีงานฟิตไง featuring ไง
Featuring
ชวนแล้วเขาบอกว่า ตั้งแต่มีแฟนไม่ค่อยสนใจลืมกันแล้วบ่ ว่าแต่กี้เป็นหยังกัน แต่ก่อนผมชวนแบบทำคลิปอะไรเขาทำตลอดตื่นมาปั๊บพี่คะแนนอาชีพกันไหม เคยหักน้องบ่ฮือไป
เออ
ตายซะอายไป
อืม
ชวนอะไรได้หมดตั้งแต่มีแฟนมาปั๊บ
วันนี้ทั้งงานได้ฟังท่อนนี้ท่อนเดียวจากเต๊ะตะกร
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าเพลงนี้มันเขียนให้หนูจริงๆ
ตะกุตอนะฮะ เอางี้วันนี้มาแล้วนะครับก็นี่ก็ก่อนอื่นนะครับทางกิจกรรมนะครับบ้านสิงห์เปิดซิงเพลงใหม่นะครับ